สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเออเราอยู่ใน ไอ ดี ของผมเองนะครับ NuTTy Flash เออนะครับผม <laughs> โอเควันนี้คืออัลลี่เอามาขิงนะฮะว่าตัวเองได้เล่นเรียลไทม์แล้วคอปู่บอมไปชนะนี่ฮะโอ้แต่ผมดูตัวแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเออไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมก็เลยว่าเอ้ผมก็เลยลองดูลองดู ไอการแข่งขันอันอื่น อันนี้คอปู่บอมไปก็มีก็มีแพ้นะ เอออันนี้แพ้นะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนั้นให้ดูแหละ อันที่ใช้คอปู่บอมชนะแต่นี่ฮะผมผมสนใจอันนี้ฮะพอคอเกียโรไปชนะ เออ แต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีไม่มันแต่มีฟินิกแมนนะเออ เออได้ใช้คอเกโรด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า อัลลี่เอาคอปู่บอมไปชนะยังไงนะครับมาเรามาวิเคราะห์กันช็อตต่อช็อตนะฮะตรงนี้เลือกมาก่อนเป็นอ๋ออัศวินกับปู่บอมไปเลือกก่อนนะให้เขาแบนอัศวินไปเลยฮะตรงนี้ โอ้แล้วฝั่งตรงข้ามมาก็เลือกมาเหมือนกันเฮ้ยนี่เขาเตรียมกันมาหรือเปล่าเราแบนโกลิบาดิครับรออะไรใช่ไหมมาขนาดนี้เราต้องแบนโกลิบาเนี่ยแน่นอนครับแบนโกลิบาไปตามระเบียบอ๋อเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีตัวเหมือนกันแต่เราแบนดีไงเราแบนดีไงใช่ไหม อันนี้ก็แบนด้วงไปฮะ แล้วก็อันนี้เราเลือกแฟลชประกายแสงกับโกลิบาสมาสองตัวสุดท้ายเพราะว่าโอ้โหดูยังไงก็ชนะ โอ้แล้วได้ครบคอมาด้วยฮะ ที่ต้องเอาจักรพรรดิเด็กมาเพราะว่าจะได้ใช้ฝ่ายสายเทคนิคนะครับแล้วสองตัวสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามครับแม่เสียดายที่เขาตัวน้อยไปหน่อยฮะ เป็น Goketsu ร่างธรรมดานะครับผมแล้วก็จัดทีมอย่างนี้ฮะ จัดทีมให้แฟลชประกายแสงเปิดก่อนเพื่อให้เมลสกัดปาดแล้วก็ราชาทะเลลึกกับโกลิบาไล่ ulti จักรพรรดิเด็กยืนอยู่ข้างหลังคอยคุมให้ได้ buff อัตรา critical กับความแรง critical นั่นเองฮะ ไปครับตรงนี้น่าจะจบไวน่าจะจบไวแล้วฝั่งตรงข้ามเลือกดันเลือกโกลิบาสมาให้แบนก่อนที่จริงถ้าฝั่งตรงข้ามเอาโกลิบาสไปไว้ตัวสุดท้ายก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วหรือเปล่า เออจังหวะนี้ได้คออัศวินใช้ก็จริงครับแต่ว่าครับ ได้คออัศวินใช้ก็จริงแต่ว่าเราเป็นคอปู่บอมแล้วมีราชาทะเลลึกกับโกลีบาสแล้วไปเหลืออะไรฮะตรงนี้ครับไปครับคืนสไลด์หนอนแล้วน้ำเขียวเหนียวหนืดแตกคาจอมาจังหวะนี้แล้วติดกัดก่อนไปทุกตัวครับแน่นอนครับพยาเขือยาเขือปาดไปทีนึงแล้วเปิดก่อนได้เปรียบทุกประการอยู่แล้วฮะตรงนี้ฮะ ยิงฝั่งตรงข้ามไม่มีแฟลชประกายแสงด้วยฮะนี่กาซานายใส่ Goketsu มาตรงนี้ฮะ มาครับกี่เม็ดเจมก็ไม่พอแล้วโดนเปิดก่อนแล้วน้ำเหนียวเขียวหนืดมาอีกฮะตรงนี้ครับแตกกันไปครับน้ำแตกคาจอแล้วระเบิดระเบ้อตายไปหวานหนึ่งตัวฮะโซนิกฝังสีเงาพาเข้าป่าใส่โกลิบาโกลิบายังยืนได้อยู่ฮะแล้วเริ่มตายกันไปทีละตัวไอการระเบิดของมันเราจะได้เม็ดเจมขึ้นมานะเพราะฉะนั้นคอปู่บอมก็ยังใช้ได้ดีอยู่ฮะตรงนี้ฮะได้พลังงานมาใช้เลยแล้วระเบิดระเบ้อครับระเบิดระเบ้อโดนยัดหน้าไปทีขึ้นกัดก่อนสไลด์หนอนย้ำแตกคาจอมาอีกทีนึงชิบะไล่ตีหนึ่งทีแล้วระเบิดไปโอ้โหจบเกมอย่างไวฮะตรงนี้ โอ้โหไปดูกันต่อ ขอดูต่อฮะขอดูที่ใช้คอเกียโรหน่อยครับว่าเลือกตัวกันมายังไงฮะถึงได้ใช้คอเกียโรมาฮะ เอาละครับแบนมาถึงแบนคอเกริวกับแบนคออาซูนจักรกลนะครับอันนี้ปกตินะครับ แล้วก็เลือกมาโอ้โหเลือกกันมาเหมือนคล้ายๆกันฮะแทงท็อปมาสเตอร์เปิดมาก่อนทั้งคู่ฮะแล้วก็เอาราชาทะเลลึกไปสังเวยฮะแล้วโกลีบาร์ไอเมลสกาดมาตรงนี้ด้วยฮะ เอาละครับดูกันต่อจะแบนตัวอะไรกันฮะ เขาแบนแทงท็อปมาสเตอร์ส่วนเราก็แบนแทงท็อปมาสเตอร์เช่นกันฮะเราจะได้ราชาทะเลลึกมาใช้นะครับเขาได้สองตายเกิดนะ มากันต่อครับหมาเฝ้าบ้านแมนธรรมดาแล้วก็เกียโรครับแล้วก็ฟินิกแมนนะเอาเกียโรมามาเป็นคอส่วนหมาเฝ้าบ้านแมนเผื่อเขาแบนเกียโรจะได้ลูกไฟใช้ถ้าเกิดเขาแบนฟินิกแมนแล้วก็ได้ลูกใช้ลูกไฟใช้เยอะๆจัดๆจริงๆนะตรงนี้ โอ้โหไม่ต้องเดาเลยฮะสองตัวสุดท้ายแฟลชประกายแสงกับโกลิบาส แน่นอนแล้วเขาสองตัวรับมาเป็น Goketsu กับโบลอและคิงมา buff ความเร็วฮะโอ้โหมาดูกันนะอัลลี่จะแบนตัวอะไรกัน อัลลี่แบนไปที่ Goketsu ฮะ Goketsu อีกา Goketsu ไม่ได้ใช้ฮะจังหวะนี้ เอาละครับแน่นอนครับสองตัวสุดท้ายแฟลชประกายแสงกับโกลิบาสโอ้โหรู้งานกันเลยฮะรู้มือนะตรงนี้แล้วฝั่งตรงข้ามเลือกโกลิบาสกับราชาทะเลลึกมาจะได้แรงตีแต่เรามีราชาทะเลลึกอยู่แล้วนะตั้งแต่ phase แรกเพราะฉะนั้นเราจะได้ใช้คอเกียโรเกโรครับใน phase นี้ฮะ โอ้โหมาครับโอ้โหสองคอที่เรา ที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานฮะโอ้โหมาเลยครับแฟลชประกายแสงเปิดไปก่อนแล้วเราเดาภาพได้เลยฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับไปครับตรงนี้ แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาระเบิดแฟลชเปียไปถึงมีถึงมีโบลอสคอยรับแรงกระแทกแต่เรามีคอ คอเกโลเกโลฮะนี่ฮะรีเลือดขึ้นมาครับหายะคือหายะคือปาดไปตรงนี้ฮะแล้วที่อัลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกอันนี้ก่อนแล้วที่อัลลี่เอาโกลิบาสไว้ข้างหน้าราชาทะเลลึกเขาว่าฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามเผื่อ ultimate skill ใส่นะครับถ้าเกิดราชาทะเลลึกอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะโดนคาบไปแล้วเราจะไม่ได้ใช้ไล่ ulti เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาโกโกลิบาสไว้ข้างหลังอะไว้ข้างหน้าดีแล้วนะครับ เอาละครับได้สไลด์หนอนแล้วขึ้นกัดก่อนยัดหน้ามาอันนี้โชคดีหน่อยที่ฟินิกแมนของเขาไม่มีไม่ได้มีความเร็วตัวตัว buff ความเร็วให้ฟินิกแมนเปิดก่อนนะครับได้แรงตีมาตรงนี้ฮะแน่นอนครับติดน้ำเขียวเหนียวหนืดแล้วโอ้โหโดนคิงไล่ตีถ้าโดนคิงไล่ตีอีกทีนึงตรงนี้นี่แรงแน่นอนฮะโอ้ยเมื่อกี้โบลอสระเบิดคืนกลับมานะครับกิกกี้โบลอสทำให้โกลิบาสก็เกือบตายเหมือนกันแต่เรามีฟินิกแมนเนี่ยแต่ได้อยู่นะได้อยู่คืนสไลด์หนอนแล้วกัดก่อนยัดหน้ามาผมว่าตานี้ก็น่าจะสูสีนะเพราะว่าเขาก็ได้คืนสไลด์หนอนมาเช่นกันนะแล้วยังมีหมูบรัวแล้วระเบิดระเบิดกันไปตายกันไปหมดอย่างนี้ฮะโอ้โหแล้วตายกันไปหมดแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ทั้งคู่ฮะโกลิบาสฟาดหน้าไปตรงนี้แล้วตาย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 อย่างเดียวราชาทะเลลึกเกิดขึ้นมาใหม่ตีมาระเบิดอีกปึ้ม แล้วคิงเกิดมาเมลสกัดไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาโอ้โหแล้วระเบิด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 ราชาทะเลลึกเกิดมาฟินิกแมนโอ้โห เกิดกันจ้าละวันเลยฮะ แล้วเมื่อกี้นี้ระเบิดเยอะจัดทำให้โกลิบาสได้เม็ด gem ขึ้นมาใช้ฮะตรงนี้ระเบิดอีกฮะโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดจนชนะครับ โอ้โหนี่เพิ่งห้านาทีครับยังไม่จุใจครับ ไปดูกันต่อฮะเอาเอาเอาตาไหนดีฮะเนี่ยผมก็ไม่ได้เล็งไว้ด้วย นี่ปู่บอมแพ้นะปู่แพ้อยู่แล้วฮะดูจากทรง อันนี้ชนะ อันนี้คอเกโรที่เราดูกันไป อันนี้อันลี่แพ้นะ อันนี้ก็แพ้นะเราจะไปดูตาที่ชนะอย่างเดียวนะโอ้โหนี่ก็แพ้นะเฮ้ยแพ้เยอะเหมือนกันนะนี่เจอบอทด้วยฮะเฮ้ยไม่ได้เจอบอทหรอกเขาเขาโยนให้ อันนี้ชนะด้วยคออะไรเนี่ย ไม่มีคอใช่ไหมคอเกริวด้วยหรอคอเกริวเจอคอเกริว อันนี้น่าสนใจเจอสองพันเจ็ด โอเคไปดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตรงนี้ครับแบนมาโอ้โห ผมบอกเลยว่าตานี้น่าจะนาน แล้วเราไม่มีราชาใต้ดินด้วยไงเราไม่มีราชาใต้ดินโอ้แต่เราใช้ราชาทะเลลึกกับ หมาเฝ้าบ้านแมนไปสังเวยฮะตรงนี้ โอ้โหเขาแบนราชา เขาแบนราชาทะเลลึกไปฮะแล้วก็เกริวกันชุบกับแทงท็อปมาสเตอร์เราไม่มีตัว buff ความเร็วนะ เออไม่มีตัว buff ความเร็วเราสู้กับตัวมี buff ความเร็วได้คอเหมือนกันแล้วเขามีราชาทะเลลึกด้วยเฮ้ยตานี้ชนะได้ยังไงครับเนี่ยมาดูกันฮะชนะเพราะแทงท็อปมาสเตอร์แน่นอนนะแต่จะจบไวหรือเปล่าไม่รู้ฮะจบไวหรือเปล่าไม่รู้ครับมาดูกันฮะ มาครับแฟลชประกายแสงผมขอกดคูณนะน่าจะจบนาน หนึ่งจุดห้า มาตรงนี้เจ้าพระทลายหินมาโอ้โหแต่เรามีคอเกริวมีกาสนายมาก่อนนะแทงท็อปมาสเตอร์รับดักหนักคนเดียวแน่นอนนะสะท้อนขึ้นกลับไปแทงท็อปมาสเตอร์พระเอกของงานแน่นอนนะโอ้วิ่งหกดิ่งไปหาใส่แทงท็อปมาสเตอร์ด้วยฮะแทงท็อปมาสเตอร์โดนคาบฮะ อย่างนี้แทงท็อปมาสเตอร์โดนคาบนะฮะ ใช่ไหมฮะโดนคาบโอ้เรียบร้อยไม่สะท้อนฮะโอ้ หนักหนักอย่างนี้ฮายาคือฮายาคือปาดมาเซตหยอกไปสองทีเฮ้ยเซตหยอกก็มี damage เยอะอยู่นะเพราะว่าลูกน้องลูกน้องของ Goketsu ไม่ได้ใช้นะเพราะมีแทงท็อปมาสเตอร์นั่นเองฮะโอ้โดนเซตหยอกแรงแน่นอนฮะตรงนี้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะแซฟาทลายภูเขาอ๋อลดโล่อมตะไปด้วยฮะตรงนี้เซตหยอลบโล่โอเคเข้าใจแล้ว ที่ชนะก็คือลบโล่อมตะจากเซตหยอด้วยฮะ โอ้โหมาตรงนี้ฮะนี่คาสนายอีการะเบิดครับหมาฟ้าบ้านแมนไม่มีลูกไฟใช้ครับตีไปตรงนี้ฮะโอ้เซตหยอลดโล่รัวๆฮะถึงแทงท็อปไม่อยู่ครับแต่ว่ากิกกี้ยังอยู่ครับแทงท็อปแบ็คโคกับแทงท็อปไทเกอร์ครับยังอยู่ฮะ ขึ้นซูเปอร์ยัดหน้ามาก็ยังยืนอยู่ได้ฮะโอ้เอาเรื่องฮะ อ่าครับกาโร่ตีธรรมดามาฟีนิกแมนตีธรรมดาเออมันน่าจะนานแหละเอาว่าโล่มันนะมันจะไม่ได้ไม่น่าจะหายง่ายๆนะครับมาครับเข้าสู่ turn ที่สองครับแฟลชประกายแสงโจมตีคืนแสงสวนคืนกลับมาระเบิดเพี้ยแล้วสะท้อนคืนกลับไปฟินิกแมนวิ่งหกดีไปหาใส่แทงท็อปมาสเตอร์เหมือนเดิมครับแล้วฆ่าไปกินอีกแล้วฮะไม่สะท้อนครับอายาคืออายาคือปาดมาห้าแสนโอ้โหไปหวานครับเกลิวันชุบไปหวานฮะเอาเรื่องฮะตรงนี้เกลิวันชุบเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันที่มานานเพราะมีฟินิกแมนด้วยฮะโอ้โห โอ้โหต้องสองอันลี่นะฮะต้องแบบว่าสองอันลี่เล่น real time ฮะตรงนี้ฮะ โอ้ผมก็ไม่เคยเข้ามาเช็คเลยนะว่าเขาเล่นยังไงนะฮะ ตรงนี้ฮะตายฮะ ตายรัวๆฮะเออไม่มีกัดก่อนเลยนะแต่มีเซตหย่อครับเออเขามีกัดก่อนครับคุณมีกัดก่อนของผมผมผมมีเซตหย่อของผมฮะโอ้แล้วกาโร่ไล่ขวดไปด้วยลบโล่มาตากกันไปฮะโอ้โหแล้วมาก็คือซูเปอร์เทเลเนโค โอ้โหระเบิดฮะ อีกา Goketsu ระเบิดนะตรงนี้แล้วติดโล่ไปทุกตัวเฮ้ยเราก็มีสิทธิ์แพ้ได้อยู่นะเนี่ยเจอกัดก่อนรัวๆก็มีสิทธิ์แพ้ได้เหมือนกันนะฮะ ยังไงต่อครับตรงนี้แฟลชไฟแสงโจมตีขึ้นแสงเขาเปิดก่อนด้วยล่ะตรงนี้ครับระเบิดระเบิดครับกาโร่ไล่ข่วนมาฮะโอ้ระเบิดไหมฮะตรงนี้ฟินิกแมนพี่หกดิ่งไปหาใส่แทงท็อปแทงท็อปแทบตายฮะแทงท็อปติดโล่ฮะโดนฆ่าไปฮะไม่สะท้อนฮะ อายาคืออายาคือ damage จากเมลสกัดล้วนๆนะโอ้แล้วราชาทะเลลึกไปหวันนะส่วนพี่บาดแผลไม่ไหวฮะตรงนี้ขึ้นซุปเปอร์ยัดหน้าไปอีกแล้วโดนเซตหย่อฮะเซตหย่อฮะโอ้โหเซตหย่อตรงนี้ฟินิกแมนลงไปนอนนะแซ่ฟ้าทลายภูเขาฟินิกแมนไม่ลงไปนอนง่ายๆว่ะฟินิกแมนไม่ลงไปนอนง่ายๆว่ะอ้าวแฟลชประกายแสงติดโล่มาตรงนี้หมาพ่อบ้านแมนไม่ไม่ใช้ลูกไฟด้วยฮะไม่ใช้ลูกไฟนะตรงนี้ตีธรรมดาครับ โอ้ยเก็บเอาไว้โอ้โหแล้ว ultimate skill จากกาโร่อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ Goketsu ไปหวันนะ Goketsu เกิดขึ้นมาใหม่ฟินิกแมนตีฟินิกแมนแล้วเซตหย่อไปสองทีตรงนี้ฮะเอาละครับสูสีจัดๆครับเข้าสู่ turn ที่สี่ครับแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาครับ ระเบิดเพลี้ยโอ้โหแล้วฟินิกแมนพี่หงดีไปหาใส่โอ้โห Goketsu แล้วฮะเออทิ้งแทงท็อปไว้อย่างนั้นแล้วฮะเพราะว่าแทงท็อปมาสเตอร์นั้นยังมีโล่อยู่เลยฮะแทงท็อปมาสเตอร์โดน save ชีวิตด้วยฟินิกแมนนะตรงนี้ขึ้นซูเปอร์ไปครับอ้าวแล้วเขาเหลือแค่สองตัวครับติดโล่ไปฮะเข่าธรรมดาไปครับโล่หายแล้วเซ็ตหยอกไปสองทีครับตรงนี้ เอาละครับหมาพ่อบ้านแมนนะได้เฉิดฉายครับตรงนี้ครับกระหน่ำซัมเมอร์เซลใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนต้องลงไปนอนใช้ใจแน่นอนนะแล้วเหลือแฟลชประกายแสงตัวเดียวแล้วมีคงดีมีหายัดหน้าไปเซตหยอกไปหนึ่งทีติดลบหลีกเซตหยอกไปสองทีติดลบหลีกโอ้โหตีธรรมดาติดลบหลีกเซตหยอกไปหนึ่งทีติดลบหลีกเซตหยอกไปสองทีติด critical ติดโล่ฮะ เข้าสู่ turn ที่ห้าแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงมาผมบอกแล้วครับว่านานครับนานแน่นอนครับพยาคือก็คือปาดไปติดลบหลีกฮะ เซตหยอดหนึ่งทีเซตหยอดอีกทีนึงโหติดลบหลีกแฟลชประกายแสงมันจะยืดถึง turn สิบหรือเปล่าฮะเกริวกันชุบบอกขอตีธรรมดาเลย <laughs> เอาดิ เอาดิ เอาดิตรงนี้ หมาพ่อบ้าแม่ขอปิดฉากปิดฉากไหมโอเคเรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาลีที่เล่นด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์ฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ